แท้ทองแท้
ทองแท้ใช่แล้วไม่แพงด้วย แล้วหนูไม่ได้ไปแวะเลยอะ แต่แล้วเอาไปที่ตำหนักนู่นไงแล้วเสร็จแล้วปู่เขาก็ให้หนูไปแปะให้หมดเลยจำได้ไหม
แปะทั่วหมด
เดี๋ยว20ใบอ่ะ ซื้อมา200อ่ะ เอ้ยโทรศัพท์เก่า
แลบลิ้น พูดให้คนเอาเงินมาให้
ไปดูจะรอดูไหม จะรอดูไหมจะรออยากดู
หุบปาก
รีบไปปะล่ะ
อืม
หม
ส่งป้าแล้วหนูก็ไม่ได้ไปหรอกเพราะตีย้อนกลับบ้าน
จะเอา ท้าวเวสสุวรรณ สงสัยมันมาจากไหนนานแล้วล่ะว่าจะไปเลี่ยมมันจะไปเลี่ยมเลยนะ
เพิ่มบารมีเสริมบารมีมึงนะ นะเมตตาโมกนาพุทธปานีทาเย็นดียะเอ็นดูสัพพะศัตรูวินาศสันตุพุทธังคนรักธรรมังคนชมสังฆังนิยมเรือเรือเพื่อเพื่อลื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 อนะยองามนะชาลีติอีติชาตินะสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสิอิติชาติ มานิมามาเงินทองมานิมามาโชคลาภมานิมามา หมดหนี้หมดสินโดยเร็ววันนะเงินแสนเงินล้านมานิมามาความสำเร็จมานิมามา หูให้มันด้วยเนอะ
<laughs>
เวทเทพบุตร เวทเทพบุตร
ครั้งแรกเรียกผิดไม่มา
เวทเทพบุตรมา ลงมาคุยกันแป๊บหนึ่งมา ลงมาคุยกันแป๊บหนึ่งนะ สวดมนต์อยู่ใช่ไหม รบกวน สวดมนต์อยู่ใช่ไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ได้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สวดมนต์แป๊บหนึ่ง เอาเหล้าอะ เอาไหม เอาปะ ไม่เอา วันพระ
ใช่
สวดมนต์อยู่สวดมนต์อยู่รู้สวดมนต์อยู่ มาแป๊บเดียวมาเยี่ยมมาเยี่ยมกันนะมาเยี่ยมมาเยียนกัน ค่าเรียกใช้งาน รู้ใช่ไหม
อืม
เรียกใช้งานอยู่ ขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมาก ขอบใจมาก
เกือบไม่ได้มาแล้ว
ใจมากขอบใจมาก ใจมากน่ารักมากน่ารักมาก เทพบุตร น่ารักมาก ร่างสบายดีไหม
ดีกำลังให้มันดีอยู่นี่ไง
เออ
บารมีอาจารย์นั่นแหละ
เออ ให้คืนมาแล้วเนี่ย
อืม
นะ เออ ร่างมันโทรมาบอกได้คืนมาแล้ว ไอ้สิ่งที่เสียไป
มันเป็นเวรกรรมของมันให้มันโดนซะบ้าง
เออ เออ เออมันก็ต้องเจอทุกคนแหละนะ
ใช่
หนักเบา ทำบุญเยอะๆ
มันทำประจำอยู่แล้วแหละ
อืม อืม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  เออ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  อ่ะดูแลกันต่อไป มีอะไรจะบอกล่างอีกไหม มีไหม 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 มีปะ มีอะไรจะเตือนมันไหม ไม่มีนะ โอเค ไปสวดมนต์กลับไปสวดมนต์ กลับไปสวดมนต์ นะ กลับไปสวดมนต์นะ เวสาพุทธะเวสาพุทธะเวสาพุทธะ เวสาพุทธะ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  ถอนไป ถอนไปถอนไปถอนไป ถอนไปถอนไปถอนไป เขาสวดมนต์อยู่
เขาบอกวันนี้วันพระ
นี่วันพระ
บอก
เขาจะไปสวดมนต์ใช่ไหมพระ
เขา สวดมนต์เขาสวดมนต์
บอกนี่เราเตรียมเรา
เขาสวดมนต์
<laughs> มาวันพระมาผิดวัน
เขาสวดมนต์เขาสวดมนต์พอดีรู้ว่า ให้เขาปลีกตัวมา แป๊บหนึ่งลงมาแป๊บหนึ่งนะว่ามา
ผมเพิ่งรู้ด้วยมีสวดมนต์ด้วย
รู้เขาสวดมนต์ วันนี้เขาสวดมนต์ ตอนแรกยังไม่มาแล้ว
เหมือนจะไม่มาเลยใช่ มาเยี่ยมเยียนนั่นแหละ
มาเยี่ยมเยียนใจมาก โชคดีละ น่ารัก เฟสน่ารัก
นี่มีไวเลสแล้ว <laughs> ได้ยินชัดแล้ว
นี่ละ
พัฒนา
ลูกศิษย์บอกไม่ได้ยินเสียงเลยอาจารย์
อืม